แลดกะแลดเมากะเมา โอ้ยจังซี่มันก็ตายห่าแล้ว นั่นหมูจักแล้วดอกกะแนวนี่ขี้ดินนี่
ไสล่ะพี่อ้ายมึงอยู่ไสล่ะมึงคือว่ามันมาดันขี้ดิน
โอ้ย
มันอยู่ไส
เนี่ยก็จังจอดรถไว้
ไสละว่าให้ดันขี้ดินไสล่ะเฮ็ดหยังอยู่คือบ่ดัน
ลั่นบ่ไล่หรอกเมาแล้ว
เมาอยู่ไสอีกคือตอนออกมาคือดีๆอยู่
ตอนออกมามันก็ลี่อยู่แล้ว ผ่านร้านค้าบ่ไล่
โอ้ยมึงตายแต่น้ำเหล่าน้ำมือได้ก็ได้เนาะ เขามาเฮ็ดอีหยังบ่ได้เรื่องได้เล่าอีหยัง พูดเขาเอาดินมากองไว้ไปยังแค่ที่สิดันลงดันลง เพราะเขาได้เอานี่ใส่ โอ้ยบ่เป็นตาสิแตกอีหลีเนาะมึงหน่อยเนาะ
ว่าเราค่อยสิไปนอนก่อนนอนเว้นกันจะข้าวหนึง
สิไปนอน
อ่า
ไผล่ะจะมาเฮ็ดให้บัด
โอ้ยโทรหาไอ้บุญจันทร์หมดแล้วไปโทรหาบุญจันทร์เอาเลย
โอ้ยหามึงเอ้ยเกิดเป็น
โทรหาบุญจันทร์เอา
บ่ได้เรื่องบ่ได้ราวดอกนาง
บ่แล้วบ่แล้วมื้อนี้บ่แล้ว
บ่แล้วดอก ไปไปมึงไปอันนำไอ้บุญจันทร์มาดันให้ไปไป มึงถึงมาคือต่อพี่อ้ายมึงบ่ได้เฮ็ดบ่ได้อันนี้ดอก ให้มาเฮ็ดเวียกมาเอาแต่เหล่าเป็นใหญ่โอ้กูอยากฆ่ามึงเด้ไปไปไปนั่งไปมึงไปนำไอ้บุญจันทร์มาเฮ็ดไปกูสิไปนำเบิ่งมันก่อนกูสิไปจัดการมันอีกก่อน
โอ้ย อยากเมตตาอีกล่ะค่ะ
โอ้ยเธอจะเก็บโป๊ยางแล้ว เมื่อยเบิดล่ะ บ่ทันได้กินน้ำอีกบัดนี้ หาผู้สิมาเฮ็ดซอยก็บ่มีโอ้ย
อ้าย
อิหยังล่ะสาวแม่ตา
แล้วล่ะบ่เมียนโปยาง
แล้วแล้วนี่อันนี้ก็เสียไปไว้แล้วนี่
เอื้อยเพิ่นว่า ให้ ให้เจ้าไปดันให้แหน่
ให้คอยไปดันให้
เออไปดันให้ข่อยแหน่
โอ้ยให้ไปดันให้บ่
แม่น
โอ้ย มัน ไปที่ไหนไปไปไปมามา
อ่ะไปทางพี่ทางพี่ติล่ะ
มา อุ้ยมามา
เอาไปหยังพุ่นอ้าย
มา
โอ้ยอ้าย
เอา
อันมันแม่นดันจังซี่เด้อ้าย
เอาดันไว้ไว้กูนี่บ่เอา
อ้าย โอ้ย
เอา เอาได้บ่ได้บ่ได้บ่ ได้ยี่บ่
โอ้ยพอแล้วอ้ายพอแล้ว โอ้ยอ้ายเนาะแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะว่าแต่บอกอีหยังนี่ก็บอกฟังให้มันจบ
โอ้ย เอา อีหยังล่ะ
ก็ยังว่าเอื้อยเพิ่นบอกให้ไปดันให้แหน
กะดันแล้วสิดันอีกอยู่บ่
่ มัน
อีหยัง
ไปดันขี้ดิน
ไปดันขี้ดิน
เออก็ยังว่าพี่อ้ายเราเมา
เอาเนี่ยว่า
เราดันบ่ได้
เนี่ยว่าไอ้ไปดันเนาะก็ไอ้คนมักดันก็ ดันนี่ติ
กูก็บ่ฟังให้มันจบแน่เนาะใบไม่แห้งไปดันบ่ล่ะขี้ดินบัดนี้
โอ้ย บ่ก็สิพอทุๆไถๆไปดอกไป
ไปเด้อบ่ไปถือข่ายได้บัดนี้
ไป
เนาะแต่ละมือแต่ละเว้น โอ้ย ดันอันนี้ก็ดีคือกันล่ะมีแห้งอยู่ โอ้ย